ทับหลังเหนือกรอบประตูทางเข้าหลักด้านทิศตะวันออกปราสาทประธานปราสาทปรางค์กู่ สลักภาพใบไม้ม้วน รูปทรงสามเหลี่ยมตั้งขึ้น โดยม้วนจากด้านล่าง หันปลายเข้าสู่ส่วนกลางข้างละห้าใบ ที่กึ่งกลางภาพค่อนข้างลบเลือน พิจารณาจากเค้าโครงสันนิษฐานว่าสลักเป็นภาพหน้าการ เหนือหน้าการสลักภาพพระพุทธเจ้าประทับนั่งสมาธิภายในซุ้มเช่นเดียวกับทับหลังประตูหลอกด้านทิศเหนือ และทับหลังด้านทิศตะวันออกห้องมุก สลักเป็นลายใบไม้ม้วนตั้งขึ้นข้างละสามใบ มีหน้าการที่กึ่งกลางภาพ เหนือหน้าการเป็นภาพพระพุทธเจ้าประทับนั่งสมาธิภายในซุ้ม ทับหลังที่ปราสาทประธานมีภาพสำคัญเหมือนกันคือ ภาพพระพุทธเจ้าประทับนั่งสมาธิภายในซุ้ม เป็นภาพที่แสดงถึงความเป็นพุทธศาสนาฝ่ายมหายานอย่างชัดเจน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย